สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำ คิว แอนด์ เอ กันนะครับ เออ อย่างที่ท้ากันมาแล้วก็คำถาม โอเค ไปเริ่มทำกันเลย คำถามแรกกอดทุกคน เออ วงเล็บกอดหนูด้วยนะ แกล้งตายจูบปากทุกคน แค่นี้สบายมาก เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า ต่อไปแกล้งตายใช่ไหม โอเค ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า คำถามต่อไปเออ จูบทุกคนนะเหรอ เอาเป็นว่าข้ามคำถามนี้แล้วกัน เดี๋ยวตุยซะก่อน ขอถามว่า หนึ่ง ใครเป็นแรงบันดาลใจ สอง เล่นเกมอะไรบ้าง สาม ชอบกินอาหารไทยอะไรที่สุด สี่ เคยดูเรื่องดาบพิฆาตอสูรไหม ถ้าถามว่าใครเป็นแรงบันดาลใจก็จะยกให้พี่แป้งซีบิง แล้วก็พี่ขวัญเคนเคซี่นะคะ ถ้าถามว่าเล่นเกมอะไรบ้างก็จะเป็น Identity V Roblox Gacha Club แล้วก็เป็นเกมผ่อนคลายนะคะ เป็นอาหารไทยที่ชอบก็จะเป็นส้มตำเลยค่ะ อันนี้คือชอบมาก แต่เวลากินนี่คือแบบท้องเสีย ถ้าถามว่าเคยดูดาบพิฆาตอสูรไหม เคยค่ะ ถ้าเกิดแบบ ถ้าเกิดถามว่าชอบตัวอะไรก็จะเป็นโอบาไนกับมิซึรินะคะ คำถามต่อมา หนึ่ง ใส่ชุดเมดให้คู่จิ้นดู สอง ให้คู่จิ้นหรือน้องหรือเพื่อนกลายเป็นเด็กนะ ถ้าถามว่าทำไมไม่ใส่ให้จิ้นดู แท็กอีนี่ไม่มีจิ้น
เราทำให้เพื่อนเราเป็นเด็กลงแล้วเราเอาเพื่อนเราไปอาบน้ำกันดีกว่า
หนึ่ง กอดจิ้น ผมบอกไปแล้วว่าผมไม่มีจิ้น สอง จูบจิ้น โอเค อันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน เราข้ามมา คิว แอนด์ เอ กันเลยดีกว่า หนึ่ง จำวันที่เราเจอกันครั้งครั้งแรกได้ปะ สอง มีคนที่แอบชอบไหม โทรศัพท์ใหม่เอาไปซ่อม โอเค ไม่อยากรู้ ถ้าถามว่าจำวันแรกที่เจอกันได้ไหม ก็ไปเจอกันที่แชทไอพี่อายานูนะ ก็คือแบบเราจะเล่าให้ฟังก็คือ ไปเจอกันเพราะว่าตอนนั้นอะเขาบอกว่าเฟซเขาใช้ไม่ได้ เออ ก็อยากคุยกับเขาด้วย ก็เลยแอดไลน์เขาไป แล้วก็เขาก็เชิญเข้ากลุ่มแล้วก็ไปเจอกัน นั่นแหละคือปมประเด็นที่ไปเจอกันวันนั้น ถ้าถามว่ามีคนที่แอบชอบไหม มีอยู่แล้ว เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้ท้ามาใช่ไหม รับคำท้าหนึ่งคุณแต่งเมดยี่สิบสี่ชั่วโมงสองเต้นกลางห้างสามลองพูดคำว่าปักปอบเอ้ยสี่ตบหน้าเจ้าของห้าจูบทุกคนยังเป็นคู่จิ้นหกกอดฉัน เจ็ดลูบหัวฉันแค่นี้แหละอีอีแต่ไอตรงกอดคู่จิ้นเนี่ย ผมไม่มีคู่จิ้น โอเค แค่นี้มันจิบจิบโอเค ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับ ไอแต่งเมดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เดี๋ยวผมจะแต่งทั้งคลิปให้นะครับ เรามาเริ่มเต้นกลางห้างกันเลยดีกว่า ตักปอบ ตบน้ำหน้า อ่า จูบทุกคนนี่ผมขอผ่านนะครับ เดี๋ยวอีนี่ตบ ท้าเดอร์หนึ่งทำกับข้าวให้ดูสองเผาบ้านคนที่ไม่ชอบสามตะโกนว่าฉันสวยสี่เดินมาจีบคนที่อยู่ในบ้าน เออ จัดไป ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า ก่อนแรกให้เปิดแก๊สและเตาไฟเรียบร้อย แต่เรายังไม่มีกระทะ หยิบกระทะกันขึ้นมาก่อนเลยอย่างแรก รอน้ำมันเดือดใส่วัตถุดิบลงไป แต่ตอนนี้เรายังไม่มีวัตถุดิบ งั้นก็เก็บกระทะลงไป อุ๊บลืมเลย ให้ไปเผาบ้านคนที่ไม่ชอบใช่ไหมโอเค ไปกันเลย ระหว่างรอบ้านไหม้พวกเรามาทำภารกิจต่อไปกันเลย โอเค มา
ฉันสวย